สมมติมีโครงการที่จะเข้ามาใน5 แสนล้านเนี่ยอะไรเป็น KPI อะไรเป็นตัวชี้วัดแต่ละโครงการว่าคุณให้เขาเข้ามาได้ยังไงมาตรฐานต่างๆเป็นยังไงทำยังไงที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องให้เราออกมาจากวิกฤตครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ออกมาแบบกระเพกกระเพกกระเพก ผมไม่คาดหวังอะไรกับตัวเลข GDP
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผ่านแพลตฟอร์มของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่กันกับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลาครับกับรายการของ Hot Issue นะครับที่จะชวนคุณผู้ชมมาวิเคราะห์ประเด็นร้อนๆนะครับผ่านความคิดของบุคคลแถวหน้าของประเทศไทยในวันนี้กันนะครับแล้วก็เรื่องร้อนๆในวันนี้นะครับคงจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากเงินกู้ของรัฐบาลในรอบใหม่นะครับที่ผ่านร่างกฎหมายพระราชกำหนดหรือพรก.นะครับกู้เงิน 5 แสนล้านบาทที่ผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะนำเสนอให้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอนุมัติในขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ในพรก.ฉบับนี้นะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากนะครับจากหลายภาคส่วนนะครับว่าจะเข้ามาฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงกระแสของความเป็นห่วงด้วยนะครับว่าผลกระทบด้านฐานะทางการคลังของประเทศเนี่ยสะท้อนผ่านความมั่นคงเรื่องวินัยทางการคลังเนี่ยที่กำหนดเพดานหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยจะต้องไม่เกิน 60% นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปูพื้นฐานให้กับทางคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ารายละเอียดของพรก.เงินกู้ฉบับนี้นะครับเขามีการชี้แจงมาว่านะครับจะนำเงินตรงนี้เนี่ยไปใช้ด้วยกัน3ก้อนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งนะครับก้อนแรกประมาณ 30,000 ล้านบาทเนี่ยจะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ใช้ในการจัดหาวัคซีนนะครับให้กับคนไทยรวมไปถึงสนับสนุนทางการแพทย์ด้วยนะครับแล้วก็วงเงินอีก 3 แสนล้านบาทก็จะให้ทางกระทรวงการคลังนะครับนำมาเยียวยาผลกระทบให้กับภาคประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจที่ถูกพิษเศรษฐกิจเล่นงานจากการแพร่ระบาดในรอบนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 1.7 แสนล้านบาทก็จะนำมาฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะถัดไปคำถามของเราในวันนี้นั่นก็คือพรก.ฉบับนี้มีความจำเป็นหรือไม่นะครับกับการกอบกู้สถานการณ์ของเศรษฐกิจไทยในเวลานี้นะครับและแนวทางการใช้เงินก้อนนี้จะมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องมีแนวทางปฏิบัติอย่างไรนะครับเพื่อสร้างจุดเปลี่ยนให้เศรษฐกิจของไทยกลับมาสดใสได้อีกครั้งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับกับคุณปริญ พานิชภักดิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยที่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้นะครับคำตอบนี้จะตรงกับใจของคุณผู้ชมหรือไม่นะครับไปพูดคุยกับคุณปริญไปพร้อมๆกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณปริญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับคุณปริญมองให้วิเคราะห์ ตัวพรก.เงินกู้ฉบับ5 แสนล้านบาทในครั้งนี้เนี่ยครับว่าเงินกู้ในก้อนนี้เนี่ยคุณปริญมองว่าจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะมา กอบกู้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยในเวลานี้ครับ
ครับจริงๆแล้วเรื่องการกู้เงินนะครับเพิ่มเติมอีก5 แสนล้านบาทเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทำได้และควรทำนะครับคราวนี้ประเด็นที่สำคัญครับมันไม่ใช่อยู่ที่ว่า
ครับ ครับ
ความจำเป็นเนี่ยนะครับมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอย่างเดียวนะครับไอ้จำเป็นเนี่ยผมว่าทุกคนต้องตระหนักก่อนว่าเรากำลังเจอวิกฤตเศรษฐกิจนะครับที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะครับในรอบ100
ครับ
กว่าปีแล้วเราก็อยู่ในสถานภาพที่เรียกว่าดอกเบี้ยหรือต้นทุนทางการเงินเนี่ยอยู่ในช่วงที่ต่ำสุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเคยเห็นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักธุรกิจหรือเป็นธุรกิจธรรมดาทั่วไปสมมติประเทศไทยเป็นธุรกิจใหญ่ๆอันนึงเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นจังหวะที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสถานการณ์พิเศษที่ต้องกู้เงินเพิ่มเติมนะครับการระบาดระลอก3นี่ผมคิดว่าไซส์ของการระบาดและวงกว้างรวมถึงจำนวนคนที่ติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับธุรกิจเนี่ยเผลอๆจะมีมากกว่าระลอก1และระลอก2บวกรวมกันด้วยซ้ำไป
อืม ครับ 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 ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนเข้ามาช่วยเราบ้างแล้ว
อืม
และอาจจะมีวัคซีนที่ฉีดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอีก 3-6 เดือนข้างหน้านะครับแต่กระนั้นครับการสะดุดการชะงักของหลายกิจกรรมหลายธุรกิจหลายอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับธุรกิจกลางคืนนะครับคนที่ทำงานสุจริตกลางคืนเนี่ยถูกชะงักถูกปิดตัวนะครับหลายสถานบริการหรือร้านอาหารภัตตาคารโดนกระทบหนักมากในระลอก3เนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการกู้เงินเพิ่มเติมนะครับเป็นสิ่งที่ควรทำประเด็นสำคัญคือว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการใช้เงินมีหรือไม่และการตรวจสอบกระบวนการโปร่งใสในการอนุมัติโครงการต่างๆนะครับ
ครับ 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 อืม ครับ
เพราะว่ามีทั้งส่วนของเยียวยามีส่วนของฟื้นฟู
อืม
และส่วนที่เป็นของสาธารณสุขนะครับผมคิดว่าในส่วนสาธารณสุขเนี่ยไม่มีใครโต้แย้งหรอกครับว่าเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยต้องไปใช้ให้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเผลอๆบางคนงงว่าทำไมมันดูน้อยเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเม็ดเงินของสาธารณสุขเนี่ยผมคิดอย่างนี้ว่าเขาต้องใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งในแง่ของการเพื่อที่จะให้ทางทัพหน้าบุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้เต็มที่รวมถึงเวชภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับจะเป็นหน้ากากอนามัยจะเป็นชุด
ครับ อืมครับ ครับ
PPE เครื่องช่วยหายใจนะครับโรงพยาบาลสนามต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องทำเต็มที่นะครับรวมถึงวัคซีนด้วยซึ่งน้อยคนพูดถึงวัคซีนเข็มที่3เพราะว่าตอนนี้คนมัวแต่มาถกเถียงกันว่าเข็ม1เข็ม2มันควรจะเป็น
อืม
มีซิโนแวคมีแอสตราจะมีไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมีตัวอื่นมาเลือกได้ไหมนะครับแต่หลายคนลืมไปว่าฉีดเข็ม1เข็ม2เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันตัวเองแล้วเนี่ยอนาคตเข็ม3ก็ต้องมาด้วยเพื่อที่จะ
ครับ
boost แล้วก็เผื่อการกลายพันธุ์ด้วยนะครับซึ่งวัคซีนเป็นเรื่องสำคัญมากที่ถ้าเราไม่มียุทธศาสตร์ในการฉีดวัคซีนและบริหารจัดการให้ดีเนี่ยอันนี้เศรษฐกิจไม่ฟื้นหรอกครับคราวนี้ถ้ามาดูมิติของการเยียวยานะครับผมว่ารอบนี้เนี่ยที่มันจำเป็นก็คือว่าการเยียวยามันต้องให้ตรงจุดมากขึ้นไม่ใช่หว่านแหนะครับในระลอกหนึ่งเราเห็นว่า
ครับ ครับ ครับ
มีการหว่านแหเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะม
อืม
33 หรือว่า
ครับ
เราเที่ยวด้วยกันหลายอย่างเนี่ยมันก็มันหว่านแหกว้างมากนะครับพอมารอบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า ภาครัฐกระทรวงคลังโดยเฉพาะนะครับสภาพัฒน์นะครับต้องทำงานหนักมากขึ้นในการที่จะโฟกัสว่าจุดไหนคนกลุ่มไหนที่เจ็บมากที่สุดจากผลกระทบของระลอก 3 และคนกลุ่มไหนยังไม่ได้รับการเยียวยาเพราะมีหลายกลุ่มนะครับจะเป็นกลุ่มอาชีพอิสระทำงานกลางคืนตามสถานบริการที่เปิดถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจะเป็นโรงแรมจะเป็นร้านค้าผมคิดว่าหลายคนยังรู้สึกเจ็บปวดที่ไม่ได้รับการเหลียวแลไม่ได้รับการเยียวยาดูแลเลยนะครับจากทางภาครัฐเม็ดเงินที่ฟื้นฟูระลอกแรกครับมันมาช้ามากล่าช้าครับแล้วจะมาบ่นจะมาบอกว่ามีข้ออ้าง
ครับ อืม
ติดกฎเกณฑ์นั่นติดคณะกรรมการกลั่นกรองหรือจะบอกว่าไม่มีโครงการดีๆมามากพอที่เสนอมาจากภาคเอกชนหรือภาคต่างจังหวัดหรือแต่ละจังหวัดนะครับจริงๆเป็นเรื่องดีมากที่เปิดให้แต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนเอกชนช่วยเสนอโครงการเข้ามา
ครับ ครับ
แต่ประเด็นปัญหามันอยู่ที่คณะกรรมการกลั่นกรองนะครับรวมถึงตัวสภาพัฒน์เองที่ไม่สามารถอนุมัติโครงการได้จริงๆโครงการดีๆเสนอเข้ามาตั้ง 4,000 กว่าโครงการจะอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับโควิดเลยผมไม่เชื่อเพราะผมเห็นหลายโครงการด้วยตัวผมเองนะครับเพราะมีหลายท่านที่จะเสนอโครงการจากชนบทจากต่างจังหวัดเนี่ยผมได้เห็นโครงการเหล่านั้นบางโครงการเสนอผ่านกระทรวงเกษตรซึ่งเราควบคุมกำกับดูแลด้วยนะครับอย่างวิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise บริษัทหนึ่งเนี่ยครับเสนอโครงการดีมากที่เป็นการท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตร
ครับ
นะครับมันดียังไงครับเพราะว่าตอนขณะที่คนว่างงานตกงานจากในกรุงในเมืองจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเขากลับไปอยู่บ้านเกิดเขาต่างจังหวัดใช่ไหมครับในภาคอีสานในภาคเหนือภาคใต้เขาก็สามารถไปฟื้นฟูไปทำงานในต่างจังหวัดได้ไอ้ตัวโครงการที่จะฟื้นฟูจากการท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตรเนี่ยมันช่วยให้พี่น้องในชุมชนเนี่ยนะครับมีงานทำมากขึ้นปรากฏว่าเชื่อไหมครับเสนอผ่านกระทรวงเกษตรอนุมัติแล้ว
อืม ครับ
ไปที่คณะกรรมการกลั่นกรองคณะกรรมการบอกว่าเอ๊ะอันนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับกระทรวงท่องเที่ยวมากกว่าก็เตะออกไปให้กระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวอนุมัติกลับมาใหม่คณะกรรมการกลั่นกรองส่งต่อไปคณะกรรมการใหญ่สภาพัฒน์ปรากฏกรรมการใหญ่สภาพัฒน์บอกว่าตีตกเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรหรือไม่เกี่ยวกับโควิดโดยตรง
อืม นะครับ ครับ
ทุกคนก็งงหมดว่าการบูรณาการในการทำงานอยู่ตรงไหนการทำงานที่ต้องเป็นหนึ่งอันเดียวกันที่ต้องทำงานอย่างทันท่วงทีนะครับรวดเร็วไม่ใช่เม็ดเงินนี้เป็นวงเงินกู้นะครับคือเข้าใจว่าไม่ต้องเบิกใช้เลยหรือไม่ต้องมากู้ตอนนี้เลยสามารถเป็นวงเงินที่กู้เมื่อตอนถึงเวลาที่ทำได้แต่มันต้องมีแผนครับว่าจะกู้ประมาณไหนเมื่อไหร่เอาไปใช้ทำอะไรผมว่าไส้ในตรงนี้ครับที่เรายังไม่เห็นรายละเอียดนอกเหนือจากกระดาษไม่กี่แผ่นที่วันนั้นท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีว่าการคลังได้แถลงออกมาบางส่วนนะครับซึ่งหลายท่านก็งงสับสนว่าเอ๊ะมีกระดาษแค่ไม่กี่แผ่นแล้วเปิดไว้กว้างมากว่าเป็นเรื่องสาธารณสุขเรื่องเยียวยาโควิดเรื่องฟื้นฟูเศรษฐกิจทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำแต่เราอยากเห็นความชัดเจนครับสสช.ก็มาพูดว่าใช้จ่ายในเรื่องการสร้างงานนะครับช่วยคนตกงานหรือว่าช่วย
อืมครับ ครับ ครับ
SME
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับควรช่วยครับแล้วต้องทำจริงให้เป็นรูปธรรมด้วยเพราะรอบที่แล้วเนี่ยเราก็ทราบว่าไอ้ตัว 1.9 ล้านล้านเนี่ยมันมีก้อน 4 แสนล้านที่เป็น soft loan นะครับซึ่งที่เงินกู้ตัวนี้ที่ไปช่วยเรื่องการปล่อยสินเชื่อเนี่ยไปถามวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม
อืมครับ
SME คนไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่ได้รับหรอกครับเขาไม่เข้าไม่ถึงพอเข้าไม่ถึงแล้วก็มาตรฐานมันสูงมากเกินไปเอาไปช่วยคนตัวใหญ่ๆมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นการปรับปรุงตัวพรก.นี่ที่ผมจะเห็นในวันนี้พรุ่งนี้ที่เข้ารัฐสภานะครับรวมถึงอาทิตย์หน้าด้วยที่เราน่าจะเห็นพรบงบประมาณปี65เข้าแล้วก็พรก.กู้เงิน5
โอ้ อืม ครับ
แสนล้านเพิ่มเติมเนี่ยที่จะเข้าสภาด้วยอาทิตย์หน้าน่าจะทันเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราได้เห็นหวังว่าจะเห็นไส้ในรายละเอียดมากขึ้นเพราะว่ามันต้องใช้ให้ตรงจุดในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริงโดยเฉพาะการสร้างงานการสร้างทักษะสมรรถนะยุคใหม่แล้วก็ช่วยคนที่ตกงานนะครับ
ครับ อืม อืมครับผมอย่างนี้ตรงจุดพี่ปริญพอจะยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมได้ไหมพี่ว่าprocess ต่างๆเนี่ยรัฐบาลเองจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างทำให้เกิดประสิทธิภาพต่อระบบเศรษฐกิจอย่างแท้จริงครับในรอบนี้
คือประเด็นแรกเลยนะครับรัฐบาลเองเนี่ยนะครับควรจะให้บทบาทหน้าที่การกลั่นกรองโครงการเนี่ยทำมาจากชุมชนได้เลยนะครับผมทราบดีครับว่าบางคนกังวลเรื่องความโปร่งใสหรือการรั่วไหลของเม็ดเงินนะครับแต่นะครับในเมื่อเรามีผู้นำชุมชนนะครับเรามีผู้ว่าเรามีทีมจังหวัดแล้วเนี่ยผมคิดว่าการกลั่นกรองโครงการในระดับจังหวัดบางทีต้องให้ความเป็นเจ้าของของเขาบ้างนะครับให้เขาทำบ้างจากจังหวัดจากชุมชนแล้วเขาต้องรับผิดชอบเองไม่ใช่ว่าให้ชุมชนทำแล้วจะไม่ตรวจสอบจะไม่มีความโปร่งใสนะครับ
อืม ครับ
เขาต้องช่วยกันตรวจสอบเองและส่วนกลางเข้าไปตรวจสอบได้นะครับมีทีมงานเข้าไปตรวจสอบแต่เช็คได้แต่ผมอยากให้เกิดความรวดเร็วครับชุมชนเองเนี่ยรู้ดีที่สุดว่าควรทำอะไรว่าควรช่วยจุดไหนเพราะชุมชนรู้ดีสุดว่าเขาเจ็บตรงไหนเพราะฉะนั้นเป็นรูปธรรมเลยอย่างยกตัวอย่างเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตรนะครับจริงๆงบประมาณแค่10
อืม
กว่าล้านที่ขอไปนะครับเราก็ไปช่วยได้ตรงจุดเลยนะครับไปช่วยสร้างงานในชุมชนได้ลักษณะการท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตรเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้มันต้องให้อำนาจให้ภารกิจความรับผิดชอบของชุมชนไปทำอันนั้นประเด็นที่1ประเด็นที่2ผมคิดว่ารัฐบาลต้องกลับมาทบทวนนะครับแล้วก็ตัวครม.เองต้องคิดว่าพรบจัดซื้อจัดจ้างซึ่งออกมาประมาณเกือบ2
ครับ
ปีแล้วเนี่ยเป็นพรบที่หวังดีว่าหวังจะขจัดคอร์รัปชันหวังจะตรวจสอบมีความโปร่งใสอะไรมากขึ้นแต่พรบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันกลายเป็นตัวอุปสรรคอันหนึ่งในการขีดขวางขัดขวางทำให้ข้าราชการ
ครับ อืม
บางคนเอาไปอ้างได้บางคนก็โดนขัดจริงนะว่าเป็นอุปสรรคในการทำงานนะครับว่าไม่สามารถเบิกจ่ายได้ทันด่วนเพราะกลัวจะติดคุกกลัวจะขาข้างนึงมาในตารางนะครับกลัวทำผิดโน่นทำผิดนี่เรื่องการเมืองเรื่องต่างเพราะฉะนั้นพรบนี่ผมเชื่อในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันต้องปรับให้เข้ากับสถานการณ์และเข้ากับโลกอนาคตด้วยที่เราอยากเห็นการเบิกจ่ายนะครับในเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นพรบจัดซื้อจัดจ้างถ้ามีการปรับแก้ไขปรับปรุงได้เนี่ยผมอยากให้ปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อความคล่องตัวในการทำงานของภาคราชการของผู้บริหารกระทรวงมากขึ้น
ครับ อืม อืม
นะครับประเด็นที่3ผมคิดว่าการที่เราจะเห็นตัวชี้วัด
ครับ
นะครับที่จะวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรมอันนี้รัฐบาลกระทรวงคลังนะครับแล้วก็รวมถึงตัวสภาพัฒน์ต้องมีการ ชี้แจงให้ประชาชนรับทราบอย่างรายละเอียดว่าในเงิน1ล้านล้านเนี่ยที่บอกใช้ไปแล้วประมาณเกือบ8 แสนล้านเนี่ย
อืม
ใช้ไปทำอะไรบ้าง
ครับ
อะไรเป็น KPI เป็นตัววัดผลว่า
อา
ใช้ไปแล้วผลสัมฤทธิ์เป็นยังไงเพราะมันใช้มาเกือบ1ปีแล้วใช่ไหมครับหลายโครงการดำเนินการไปแล้วบางโครงการมีการล่าช้าในการเบิกจ่ายหรือคอขวดตรงไหนเนี่ยต้องชี้แจงให้ประชาชนทราบและก็ไปดูว่าจะปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่ว่าพรก.ที่จะกู้เงินเพิ่มเติม5
ครับ ใช่ ครับ
แสนล้านเนี่ยไม่ไปซ้ำรอยความผิดพลาดเดิมๆคือเราเรียนรู้จากบทเรียนในอดีตมาแล้วได้ใช่ไหมครับแล้วก็พัฒนาปรับปรุงตัวเองตรงนี้ผมคิดว่าจะได้ใจประชาชนที่เราเพิ่ม
อืม
ให้ข้อมูลเขาชี้แจงอย่างโปร่งใสอย่างจริงใจให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการรับทราบรับรู้และตรวจสอบด้วยนะครับแล้วก็มีตัวชี้วัดในการวัดผลแต่ละโครงการชัดเจนในอนาคตด้วยว่าสมมติมีโครงการที่จะเข้ามาใน5 แสนล้านเนี่ยอะไรเป็น KPI อะไรเป็นตัวชี้วัดแต่ละโครงการว่าคุณให้เขาเข้ามาได้ยังไงมาตรฐานต่างๆเป็นยังไงอันนี้ต้องทำครับ
ครับ
อันสุดท้ายผมคิดว่ารัฐบาลเองเนี่ยนะครับต้องเป็น เรียกว่าเป็นเจ้าโผนะครับตั้งโต๊ะในการที่จะพูดคุยเจรจากับสถาบันการเงินนะครับธนาคารพาณิชย์ต่างๆผมเห็นใจธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับจะเป็นธนาคารกรุงเทพกรุงไทยจริงกรุงไทยก็เป็นรัฐวิสาหกิจมาก่อนด้วยเนี่ยผมคิดว่าธนาคารต่างๆเนี่ยก็มีภารกิจและมีความเสี่ยงที่เขาพยายามจะรับได้หรือรับไม่ได้เขาพยายามช่วยในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าการหยุดทั้งเงินต้นโดยเฉพาะเงินดอกที่เป็นดอกเบี้ยที่หลายท่านยังรู้ดีว่าแพงอยู่และยังเดินดอกอยู่เนี่ยทุกวันเวลานะครับมันเป็นความเจ็บปวดที่หลายคนรู้สึกว่าณเวลานี้นะครับเป็นภารกิจที่ต้องมาช่วยกันหน่อยนะครับผมไม่เถียงครับว่าธนาคารก็อยากทำกำไรยังมีกำไรอยู่เราก็เห็นตัวเลขผลประกอบการธนาคารพาณิชย์ไซส์ใหญ่ก็ยังมีกำไรอยู่ถึงแม้จะมีความเสี่ยงมีการลดกำไรมาระดับหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาทำกำไรแล้วเดี๋ยวเกิดภาระหนี้เสียเกิดขึ้นรัฐบาลหรือว่าแบงก์ต่างๆเองหรือแบงก์ชาติด้วยก็คงไม่อยากเห็นหนี้เสียแล้วมันเป็นปัญหาในระบบการเงินทีหลังเพราะฉะนั้นเราต้องเรียกว่าช่วยกันป้องกันแล้วก็ ช่วยกันในตอนนี้ครับที่จะพักต้นพักดอกหรือลดต้นลดดอกได้นะครับต้องทำอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมซึ่ง ให้เอกชนไปต่อรองกับแบงก์พาณิชย์เองเขาไม่มีกำลังวังชาในการต่อรองเจรจาหรอกครับทุกวันนี้ทุกคนก็ทราบว่าแบงก์แทบจะไม่ยอมปล่อยแล้วก็
ครับ
เจรจาต่อรองยากมากเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงคลังนะครับต้องเป็นเจ้าภาพครับในการเปิดโต๊ะเจรจานะครับและช่วยโดยเฉพาะวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับที่ช่วยให้สภาพคล่องซึ่งมีปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ยได้รับการช่วยเหลือแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมอันนี้ต้องทำครับท้ายที่สุดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนผมคิดว่าบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในตัวพรก.กู้เงินอันนี้เนี่ยแต่ช่วยได้ก็คือว่ารัฐวิสาหกิจที่ยังพอมีกำไรอยู่
ครับ อืม
ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ไหมนะครับหรือว่าค่าฟรีค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆที่ภาครัฐยังเก็บอยู่เนี่ยลดให้หน่อยได้ไหมหรือว่าไม่ต้องเก็บเลยได้ไหมจะบอกต่อทะเบียนรถหรือค่าธรรมเนียมค่าอื่นๆเนี่ย ถ้ายังไม่ต้องเก็บรอก่อนได้ไหมยังไม่ต้องเก็บหรือลดค่าน้ำค่าไฟนะครับการไฟฟ้าเอ่ยการประปาเอ่ยไปดูสิครับว่าเขายังมีกำไรอยู่นะครับสถานการณ์ตอนนี้รัฐวิสาหกิจที่เป็นลักษณะเสือนอนกินอย่างการไฟฟ้าการประปาไม่ควรทำกำไรแล้วครับ
อืม
ทุกคนลำบากทุกคนต้องทำงานจากบ้าน work from home ใช้ค่าไฟใช้ค่าน้ำนะครับยิ่งต้องใช้ค่าอินเทอร์เน็ตเพิ่มเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าจะลดภาระค่าใช้จ่ายอะไรกับประชาชนเพิ่มมากขึ้นด้วยครับอันนี้ครับก็จะไปผสมผสานกับตัวที่เราเรียกว่าเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจ นะครับซึ่งผมคิดว่าต้องทำไปควบคู่กันไปครับ
อืม ครับอย่างนี้เองรัฐบาลเองก็บอกว่า indicator หนึ่ง indicator ที่จะถูกสะท้อนออกมาในระบบเศรษฐกิจนั่นคือ ช่วยผลักดันตัว GDP ให้เพิ่มขึ้นราว 1.5% นะครับคุณปริญจากเงินกู้ในรอบนี้คุณปริญคิดว่าคาดหวังตัวเลขตรงนี้ได้มากน้อยขนาดไหนไหมครับ
ผมไม่คาดหวังอะไรกับตัวเลข GDP นะครับและผมไม่อยากให้คนไทยต้องมา กังวลหรือปวดหัวกับตัวเลขมากเกินไปจริงๆรัฐบาลเองกระทรวงคลังเองนะครับทีมเศรษฐกิจรัฐบาลก็ไม่ควรจะมาแถลงเรื่องรายละเอียดตัวเลขเหล่านี้มากเกินไปเพราะรัฐบาลเองไม่มีใครทราบหรอกครับว่าจะมีระลอก4ไหมจะมีระลอก4ระลอก5แล้วแรงแค่ไหนไหม
อืม ครับ ครับ
เผลอๆจะแรงกว่าระลอก3ไหมหลายประเทศเจอระลอก4ระลอก5เหมือนญี่ปุ่นเจอเนี่ยแรงมากขึ้นไปอีกนะครับจนแทบจะจัดโอลิมปิกไม่ได้นะครับแล้วฉีดวัคซีนช้ามากที่โน่นเนี่ย
ครับ
มันก็มีผลกระทบในเชิงลบอย่างมีนัยสำคัญได้ใช่ไหมครับ
อืม
ตัวเลขก็ยังผันผวนยังปรับเปลี่ยนได้อันนี้นะครับเราต้องพยายามคิดอย่างนี้ว่าเราจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสยังไงได้บ้าง
อืม
ผมเห็นใจนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าในเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ยมันมี2ด้านเสมอ
อืม
ด้านหนึ่งคือวิกฤตด้านหนึ่งคือโอกาสนะครับมีหลายคนบอกว่าโอ้ตอนนี้มันมืดฟ้ามัวดินไปหมดแล้วเราไม่เห็นโอกาสหรอกแทบจะตายอยู่แล้วขอเงินเยียวยามาเหอะขอเงินมาช่วยเถอะซึ่งอันนี้ผมเห็นใจครับเห็นใจจริงๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเรียกว่าประชาชนทุกคนที่ประสบนะวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาปากท้องแล้วก็ข้าราชการดีๆผู้บริหารกระทรวงดีๆที่พยายามขับเคลื่อนนโยบายออกมาไม่ใช่เรื่องง่ายเห็นใจครับขอพูดไว้ก่อนแต่กระนั้นครับการที่เราจะมองวิกฤตบางส่วนให้เป็นโอกาสได้เนี่ยมันเป็นโอกาสหลายเรื่องที่เราต้องทำก่อนเกิดโควิดแล้วเราไม่ได้ทำเราชะล่าใจเราคิดว่ากระบวนการปรับตัวในยุคดิจิทัลที่เขาเรียกว่า
ครับ ครับ อืม
digital transformation หรือการเปลี่ยนผ่านเนี่ยโลกมันเปลี่ยนมานานแล้วครับแต่เราไม่ปรับตัวเราไอ้การทำงานจากบ้าน work from home เรียนรู้จากบ้านหรือว่าสั่งอาหารมาบ้านแพลตฟอร์มใหญ่ๆบทบาทต่างๆมันเกิดขึ้นในโลกนี้มานานแล้วนะครับหรือใช้เทคโนโลยีทันสมัยบล็อกเชนปัญญาประดิษฐ์ AI e-commerce quantum computing นะครับ Big Data หลายๆอย่างที่มันช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนี่ย
ครับ
มันใช้มานานแล้วครับ
อืม
แต่บ้านเราไม่ค่อยใช้กันใครจะไปทำเรื่องโฉนดทำเรื่องที่ดินก็ยังต้องไปออกันที่กรมที่ดินใช้กระดาษแผ่นหนึ่งในโฉนดที่ดินมันควรจะหมดยุคหมดสมัยที่เราต้องมาเรียกว่าไปออกันที่ใดที่หนึ่งเพื่อต้องเป็นกระดาษใช่ไหมครับจะไปต่อบัตรประชาชนต่อใบขับขี่ก็ต้องไปออกันเพื่อจะเอากระดาษแผ่นหนึ่งใบแผ่นหนึ่งไปกรอกกระดาษมากมายสิ่งเหล่านี้รัฐต้องเป็น
อืม
e-government เป็นรัฐบาลดิจิทัลที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนไม่ใช่ไปสร้างภาระความลำบากให้เขามากขึ้นนะครับอย่างตอนนี้ความสับสนคนงงไปหมดว่ามันจะลงทะเบียนเดี๋ยวหมอพร้อมเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นี่มีช่องทางการลงทะเบียนเยอะไปหมดนะครับแต่วัคซีนตัวเลือกยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าก็กระนั้นก็เถอะนะครับเราก็
อืม อืม
ต้องเห็นว่าความสะดวกสบายมีไหมอย่าบอกจะมีวัคซีนพาสปอร์ต ได้เห็นวัคซีนพาสปอร์ตได้ยังครับได้เห็นไหมครับ
ยังครับยัง <chuckles> อ๋อครับ
หน้าตาเป็นกระดา ษดูโบราณโบราณคนเห็นแล้วปวดหัวแทนว่าเฮ้ย
<chuckles> ครับ
นี่มันยุคดิจิตอลแล้วคุณจะวัคซีนพาสปอร์ตคนจะเดินทางเขาก็มีมือถือมีสมาร์ทโฟนมีอะไรบางคนเขาก็ใช้ระบบดิจิตอลได้ไหม
อืม
ไม่ใช่ต้องให้ประชาชนไปอที่สถาบันบำราศนราดูรเพื่อขอวัคซีนพาสปอร์ตมันไม่ใช่ยุคไม่ใช่สมัยแล้วครับในเมื่อคุณฉีดวัคซีนมีข้อมูลผ่านบัตรประชาชน
อืม
ผ่านระบบแล้วหมอพร้อมเนี่ยคุณมีแล้วเนี่ยเก็บข้อมูลคุณก็ออกวัคซีนพาสปอร์ตผ่านระบบดิจิตอลได้ไหมหรือมีแค่ไม่กี่คนที่ไม่มีดิจิตอลในการเดินทางไม่มีสมาร์ทโฟนไม่เป็นไรยกเว้นให้บางคนที่มีกระดาษได้นะครับเวลาผมหรือใครจะไปดูเรื่องวัคซีนมันก็น่าจะมีถ้าช่วยกระดาษก็ช่วยได้แต่ประเด็นผมคือว่าทำยังไงที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องให้เราออกมาจากวิกฤตครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ออกมาแบบกระเพกกระเพกกระเพกแต่ออกมาแล้วคนไทยเนี่ยสามารถใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสมากขึ้นนะครับซึ่งตัวรัฐบาลเองก็เป็นตัวที่ปรับปรุงในการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะครับและมีการสื่อสารนะครับในเชิงรุกอย่างถูกต้องมากกว่านี้เพราะตอนนี้ก็น่าเห็นใจนะครับว่าข่าวปลอมข่าว
อืม อืม อืม
fake news หรือความสับสนในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ผมคิดว่าภาครัฐก็พยายามทำงานหนักอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยที่ต้องเสพข่าวอย่างใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ
ครับครับครับผมขออีกประเด็นหนึ่งได้ไหมครับพี่ปินว่าอย่างกรณีที่กระแสมีความเป็นห่วงเรื่องของฐานะทางการคลังที่บอกว่าหนี้ของสาธารณะของประเทศเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นจะมองว่าจะเป็นปัญหาระยะยาวไหมครับพี่ปินในมุมของพี่ปินเองจากประสบการณ์เรื่องเศรษฐศาสตร์ระดับประเทศ
ครับอันนี้ผมต้องขอบอกเลยนะครับทั้งประสบการณ์ที่ผมเองเป็นนักวิชาการในด้านเศรษฐศาสตร์เรียนจบด้านเศรษฐศาสตร์มา
ครับ
ทำงานในด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการเงินการธนาคาร
อืม
ทั้งต่างประเทศที่อังกฤษที่ฮ่องกงนะครับรวมถึงมาที่ประเทศไทยเราเนี่ยจนมาอยู่ภาครัฐภาคการเมือง พี่ปรินบอกได้เลยครับว่าตอนนี้สถานภาพทางการคลังของเรานะครับเงินทุนสำรองนะครับรวมถึงภาระหนี้สินเนี่ยเรามีความมั่นคงนะครับไม่ต้องกังวลว่าเพดานหนี้เราจะแตะ ใกล้เคียง 60% หนี้สินต่อ GDP นะครับอันนั้นเป็นตัวเลขหรือเชิงปริมาณนะครับอย่าลืมว่าถ้าเกิดตัวเลข
ครับ
GDP มัน rebound ปีหน้าได้เปอร์เซ็นต์นี้ก็ลดลงมาด้วยนะครับแต่กระนั้นครับในสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตสาธารณสุขและกำลังจะเป็นวิกฤตทางสังคมเนี่ยที่คนจะตกงานมากปัญหาปากท้องมันรุนแรงมากเนี่ยเราไม่สามารถจะไปบริหารบนตัวเลขตรงนั้นแล้วมาอ้างวินัยการคลังอย่างเดียวเราต้องปรับตัววินัยการคลังให้ทันยุคทันสมัยและเข้ากับสถานการณ์วิกฤตด้วยมันถึงจะบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสมเหตุสมผลทันสถานการณ์นะครับไม่งั้นเองเราเองเนี่ยจะเป็นกับติดกับดักตัวเองนะครับวินัยทางการคลังควรมีใช่แต่ว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยลองดูทั่วโลกนะครับ
อืม อืม ครับ
เขาใช้ประโยชน์ของดอกเบี้ยที่ต่ำอย่าลืมว่าดอกเบี้ยของประเทศไทยตอนนี้ต่ำสุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยแล้วเรากำลังเจอกับ วิกฤตทางเศรษฐกิจที่ใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเคยเจอมานะครับดอกเบี้ยโลกก็ต่ำสุดเหมือนกันแต่ตอนนี้ดอกเบี้ยโลกเนี่ยอเมริกาเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าอาจจะมีการขยับตัวขึ้นใช่ไหมครับพอเราทราบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ล็อกไอ้ตัวเงินกู้ว่าในดอกเบี้ยต่ำบ้างบางส่วนหรือเยอะๆมากขึ้นเนี่ยเราจะเสียเปรียบระยะยาวนะครับเพราะหลายประเทศทั่วโลกก็สามารถล็อกเงินกู้ในเรทดอกเบี้ยต้นทุนทางการเงินที่ต่ำมากถึงต่ำที่สุดเนี่ยแต่ระยะเวลา1ปี2ปี3ปีดอกเบี้ยเทรนด์มันมักจะขึ้นนะครับมันไม่ใช่จะลงนะครับตอนนี้มันต่ำแทบจะเรียกว่าใกล้ศูนย์แล้วบางประเทศก็ติดลบแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าอเมริกาเริ่มส่งสัญญาณว่าเงินเฟ้อจะมาเล็กน้อยดอกเบี้ยจะต้องขยับขึ้นเนี่ยอันนี้เราเองก็ต้องพิจารณาว่าเราจะล็อกตรงนี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวินัยทางการคลังตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วสำคัญกว่านั้นคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องความโปร่งใสครับและเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงินการคลังเรามีนะครับผมอย่าให้เราไม่เป็นเหมือนเวเนซุเอลาหรือไม่เป็นเหมือนต้มยำกุ้งหรือไม่เป็นเหมือนอะไรที่คนก็พูดกันนะครับเราไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแน่นอนไอ้เรื่องถังตรงถังแตกก็ไม่มีนะครับคำพูดนี้ไม่มีในศัพท์เศรษฐศาสตร์แล้วก็ไม่มีจะเกิดขึ้นกับกระทรวงคลังของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับหรืออนาคตอันใกล้นี้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่ากังวลครับมันเป็นประเด็นมากกว่าที่ว่าทุกบาททุกสตางค์ของการกู้เงินต้องใช้ให้ถูกจุดโฟกัสให้ถูกจุดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้มีการตรวจสอบนะครับอย่างเป็นธรรมนะครับธรรมาภิบาลที่ดีนะครับการเบิกจ่ายที่รวดเร็วทันท่วงทีนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดมากกว่าที่ควรจะเร่งช่วยกันคิดช่วยกันทำครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับและนี่ก็เป็นมุมมองนะครับจากคุณปริญญ์ พานิชภักดิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยนะครับที่แสดงความคิดเห็นนะครับในช่วงรอยต่อสำคัญของประเทศในวันนี้นะครับและหนึ่งในกุญแจสำคัญนะครับที่จะช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจนั่นก็คือเม็ดเงินก้อนใหม่จากพรก.เงินกู้ในครั้งนี้แต่สิ่งที่จะต้องตามมาด้วยก็คือการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยกลับมาสดใสได้อีกครั้งนะครับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่ปริญญ์มากเลยนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ
ขอบคุณมากครับยินดีเลยครับขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาให้พี่ปริญญ์แชร์ข้อมูลให้กับทางคุณผู้ชมเพิ่มเติมในอนาคตนะครับพี่ได้ครับผมโอเคได้ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจเรื่องของเกร็ดความรู้การเงินและการลงทุนนะครับรวมไปถึงประเด็นร้อนๆนะครับของประเทศไทยและก็ทั่วโลกเลยนะครับก็สามารถกด
ครับ ยินดีเลยครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest ได้นะครับไงผม2คนนะครับขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ